สวัสดีครับอยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดครับ <coughs> อ่ะ หลังจากเมื่อวานที่เราเดินรีวิวนะครับ เดินรีวิวโกดังไป วันนี้ชั้นมาใส่แล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงครับผม ตรงนี้ก็ชั้นยาวเลยนะ เดี๋ยวเราจะมา พิจารณาดูว่า โซนนี้เราจะวางอะไรอะไรยังไง เราจะบอกดูครับ สวยจัดเลยครับผมเยอะมากครับนี่ หางบลงของอีกแล้วบัดนี้ นี่ก็ เคาน์เตอร์จะอยู่ตรงนี้ครับเคาน์เตอร์อยู่ตรงนี้ เป็นชั้นครับเป็นชั้น โอ้เยอะจัดเลยนะนี่ ต้องถามผู้จัดการครับว่าจะ ใส่อะไรยังไง ผู้จัดการครับเดินรีวิวหน่อยครับ ใส่ของยังไงบ้างครับ
ก็ ตอนนี้ขาดทุนทรัพย์ครับ
อ๋อขาดทุนทรัพย์เนาะ แย่เลย ส่วนที่เรา ให้เขาออกแบบชั้นมาแบบนี้ก็คือเนี่ย เราเดินมาเราก็เห็นของละ มองไปก็เห็นของมองไปก็เห็นของ อันนี้เราก็จะเอาออกครับไปสต็อกไว้ข้างหลัง เอามาลง ขายเล่นๆเฉยๆครับตอนนี้ ยังไม่ได้ ขึ้นร้านครับผม นี่ชั้นเราก็อลังการมากเลย เยอะ เยอะมาก ชั้นตัวนี้จะมี1แถว2แถว3แถว4แถว5แถว6แถวครับ นี่6แถว ว้าสวยจัดเลย ส่วนตัวนี้ เราก็จะย้ายอันนั้น ตรงที่อยู่หน้าประตูมาใส่ตรงนี้1อันให้มัน เต็มครับ นี่ โอ้ ปาด 300,000สิอยู่บ่ล่ะของ เอามาใส่ไหม 300,000ไม่อยู่แน่นอนครับ ชุดไม่อยู่ เราจะเอาชั้นตัวเนี้ย ไปใส่มุมนั่นแหละที่ว่ามันเป็นช่องโล่งอยู่ เพื่อให้ประตูนี้ นี่ จะเปิดเข้ามาข้างในได้หรือ จะดึงหรือจะผลักก็ได้เนี่ยผลักมาเนี่ยมันติด เอาออกอันหนึ่งนี้พอดีเลย ย้ายไปโน่นครับ1อัน โอ้สวยดีนะผมว่า เราก็จะเอาตู้แช่นั้นเนาะ ตู้นั้นมาไว้ข้างเคาน์เตอร์เลยครับมาไว้ข้างเคาน์เตอร์เลย ส่วนตู้เบียร์วุ้นนี่ต้องหาที่ไว้อีกที่หนึ่ง คร่าวๆครับ ก็จะเริ่มสั่งของมาขึ้นชั้นแล้ว จัดเป็นโซนโซนไป โซนนี้ก็น่าจะเป็นพวกขนมครับ ขนม นี่โซนนี้กับโซนนี้พวกขนม อันนี้ก็จะเป็น พวก ซักรีดครับซักรีด พวกผงซักฟอกอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ ชั้นนี้จะวางอะไรล่ะผู้จัดการ
มีพวกครีม
อ๋อมีครีมด้วยเนาะ
เครื่องสำอาง
มีเครื่องสำอางด้วยนะครับเครื่อ
นี่จะเป็นเครื่องครัว
งสำอางแล้วก็ ผงซักฟอกเนาะ
ชุดเครื่องครัว
เครื่องครัวก็ตรงนี้เนาะ เครื่องครัวตรงนี้นะครับแล้วก็อันนั้นเหรอ
ก็เนี่ยเครื่องครัว
เครื่องครัวเราจะใส่เป็นสองชั้นเลยครับส่วนเครื่องสำอางเราใส่เป็นชั้นเดียว แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นพวกผงซักฟอกอย่างที่ว่านะครับ
ทำความสะอาด
ครับทำความสะอาดแล้วก็ อันนี้ก็ขึ้นพวกเครื่องมือช่างเลยเนาะ
ต้องมีครับของต้องมี
ของมันต้องมีหลายๆอย่างนะครับ
ส่วนฝั่งนู้นเป็นโซนของเล่นเพราะว่าจะได้ดูเด็กได้
อ๋อโซนของเล่นด้วยอ่ะ
อันนี้ชั้นทั้ง
ใส่ของเล่นด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อแล้วตรงนี้ล่ะครับพวกว่างๆเยอะแยะเลยครับ
ตรงนี้ต้องรอดูงบก่อนครับ
งบมันยังไง ของมันมาแล้วมันก็ต้องมีครับ มันก็หลายอย่างครับ เราจะเน้นให้มันจบที่เดียวเนาะ ครับผมมาที่นี่ก็คือจบที่เดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถบอกทางร้านได้เดี๋ยว จัดหามาให้
อ๋อครับเดี๋ยวยังไงก็อยากได้อะไรสินค้าตัวไหนก็บอกไว้เลยนะครับเดี๋ยว
ครับ
จัดหามาครับผม เดี๋ยวตั้งเคาน์เตอร์เสร็จเราก็จะเอาอุปกรณ์ ระบบแบบยิง ระบบอะไร POS เหรอ
คิดเงินแบบระบบ POS
คิดเงินแบบระบบอะไรนะครับผู้จัดการ
POS
อ๋อครับผมทันสมัยเนาะครับ
ครับ
คนอยู่ร้านก็สะดวกสบาย
ให้ระบบเป็นตัวจัดการให้เราเลยเราไม่ต้องมาคิด
อ๋อ
ว่าวันหนึ่งเราทำยอดได้เท่าไหร่เราไม่ต้องมานับเราดูในระบบเอาเลย
ครับ อ๋อครับ ของนี่ ตัวหลักๆนี่ ขายปลีกหรือส่งครับ
หลักๆก็ ทั้งสองครับ ทั้งปลีกทั้งส่ง
เนาะ
สนใจแบบไหนก็สอบถามได้ครับ
เรา เพราะเราก็อาศัยแบบของออกไวด้วยเนาะ
ราคาดีแน่นอนครับ
ราคาก็ สู้ไอ้สูสีกันครับเท่าๆกันกับโซนคนใช้นี่แหละ เท่ากันกับร้านใหญ่ๆร้านเราเพิ่งเปิดนะครับ ราคาก็ยังตรึงเท่าเขาอยู่ เพราะของมันมาราคานี้มันก็ได้ไม่เยอะครับได้ไม่เยอะ แต่เราเน้นของออกไวครับ อย่างไข่ไก่นี่ ไข่ไก่เอามา
2 วัน
ไอ้500กว่าแผงเนาะ550แผงใช่ไหมครับอุ้ย
400
400เหรอ ก็วันที่2ไป250วันแรกไปเอา300 550แผง
4 วัน
4วันก็เหลือประมาณนี้เนาะ เอามา550แผงครับ4วันเหลือประมาณนี้ วันนี้ก็น่าจะหมดนะ
นี่ก็น่าจะ หมด อันนี้ก็หมดแล้วมีคนจองครับ
อันนี้คนจองแล้วนะครับนี่จองไว้
เบอร์3 หมดแล้ว
อ๋อสงสัยเราต้องขึ้นไปเอาของอีกใช่ไหมครับนี่
เบอร์ 0 ต้องมาตอนนี้ต้องเคลียร์ดูครับว่า
แล้วนี่เราจะทำธุรกิจอะไรกันแน่ครับ
ครับ
ธุรกิจเรานี่ รู้สึกว่าจะร้อยอาชีพแล้ว
ทุกด้าน
โอ้
อะไรได้เงินทำหมด
โอ้สุดจัดเลยครับ
ไม่เลือกงานครับ
สุดจัดเลย นี่พยายามจัดร้านให้มันสะอาดครับว่าร้านเราก็โล่งโล่งพอตัวเนาะ โล่งอยู่แล้วเนาะ จัดของไปมันก็สะอาด
ใครที่แบบว่ามีงานมีอะไรก็อยากลงของก็ติดต่อได้ครับมีราคาพิเศษแน่นอน
ครับมีงานอะไรจัดงานอะไรก็ ปรึกษาเราได้ครับ จะเอาไปก่อนหรือจะยังไงหรือจะสดก็ได้ครับเสร็จงานหรือจะเสร็จงานเอามาเคลียร์ก็ได้เนาะ
ใช่
พวกเครื่องครัวน้ำดื่ม เหล้าเบียร์ เรามีหมดครับ จัดให้ไปก่อนเลยชุดหนึ่งอย่างนี้อ่ะใช้อะไรหมดบ้าง
เสร็จงานคอยมาเคลียร์กันเอา
เราก็ เสร็จงานค่าของเหลือมา ส่งเราคืนได้ครับเราก็คิดเงินตามจำนวนที่แบบว่า มันหมดไปเนาะ ครับ เราเปิดเครดิตได้นะ
ได้
ครับผม
ก็จะหาแบบว่าโปรโมชั่น ลูกค้าประจำ อะไรมาให้อยู่ครับเรื่อยๆ
ครับผม สอบถามกันเข้ามาได้เนาะ ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับนี่
เส้นประโคนชัยบ้านกรวด
ชนชัยบ้านกรวดเหรอครับ
ครับ ออกจากอำเภอมาประมาณ 8-9 กิโลเมตร
แล้วไปบ้านกรวดกี่กิโลครับผม
ประมาณ20 กว่าโลครับ
ไม่ถึงนะ
ประมาณนั้นแหละ
10 กว่าเลยครับ
20
อ๋อ โอเคครับนี่เนื้อหมูเราก็มีครับ เนื้อหมู เนื้อวัวครับมีครับผม กดไลค์กดแชร์ครับผม เข้ามาชมได้นะ อยู่ติดถนนสี่เลนแล้วครับผม
ง่ายๆสีส้มขาว
<laughs> เรายังไม่ได้ทำป้ายร้านหรอก
อยู่ซ้ายมือครับ
ตอนนี้ชั้นก็เกือบเสร็จแล้ว โอ้ตัวนี้เป็นป้ายด้วยนะครับเนาะ
ตั้ง
ครับ
หมื่นแล้วนะ
ต้องแกะอะคริลิกต้องแกะไหมเนี่ย
แกะอะไรนะ
อื่นทำให้นี่
กันรอยหน่อยนะ
อื่นทำให้เหรอ
มันก็ทำให้เลยเนาะ
ให้จบๆเลยเนาะ ตัวนี้จะเป็นกันตกครับตัวนี้ชั้นเราจะมีกันตกด้วยนะ กันตก มาละ กันตกครับผม สวยงามสวยงาม สะอาดมากเลยนะ ชั้นนี้สั่งจากที่ไหนครับพี่ ชั้นสั่งจากที่ไหนครับ
จำชื่อบริษัทไม่ได้
โอ้ เผื่อมีใครสนใจเนาะ
สนใจก็คอมเมนต์ได้เดี๋ยวแนะนำให้ได้ครับ
ครับสนใจสินค้าตัวไหนก็ คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวเราจัดหามาให้ครับ ราคากันเองแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ